สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับนักเรียนนักศึกษาปวชสองนะครับก็ทำการเรียนรู้เกี่ยวกับวิชางานจักรยานยนต์นะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันครับว่านักเรียนนักศึกษาเรากำลังทำอะไรกันอยู่ครับอ่ะหนุ่มครับวันนี้ทำอะไรครับวันนี้ครับ
ถอดประกอบเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ครับ
ในส่วนไหนของเครื่องยนต์ครับ
ชั้นล่างครับ ชั้นล่างครับ
อะไรนะ
ชั้นล่าง ล่างครับ ชั้นล่าง
อ่าถอดถอดชุดบนฝาสูบหรือเปล่า หรือถอดอะไรครับ
ฟ้าสูงครับ
อ่าถอดฝาสูบเนาะอ่าตอนนี้ตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับตอนนี้ครับ
ประกอบครับ
อ่าประกอบประกอบชุดไหนครับตอนนี้ครับ
ชุดบนครับ ชุดบนครับ
โอ้ยฮาสู้เลย
ชุดบนครับ
เออประกอบอะไรครับประกอบชุดโซ่หรือเฟืองอะไรประมาณนี้ไหมเขาเรียกว่าอะไรครับชิ้นนี้ครับ
ครับ โซลอลิง
เออโซ่อะไรนะครับโซ่อะไรนะครับ
โซลอลิง
เอาไปครับเอาไปครับ จะกินเอาไปครับโซ่อะไรนะครับพูด
โซลอลิงครับ
ชัดๆเลยครับ
โซลอลิงครับ พี่นี่
เราลิงเราลิง อ่าโซ่เราลิ้นหรือโซ่ timing นะครับเออโอ้ย โซ่เราลิ้นโอ้ย อ่าตอนนี้ก็นักเรียนนักศึกษากำลังฝึกกันนะครับ ครูบอกว่าให้เวลาฝึกนะเดี๋ยวต่อไปจะสอบแล้วนะว่างั้นนะครับ อ่าตอนนี้ก็กำลังประกอบ ตั้งแต่ประมาณสี่โมงครับตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วครับโซ่เส้นนี้ยังไม่ตรงอยู่ครับ ตั้งแต่เดินผ่านไปเมื่อกี้แล้วกลับมาอีกรอบหนึ่งก็ยังไม่ตรงนะครับนี่ครับ นี่ครับการที่จะทำให้มันตรงนะครับหนึ่งก็ต้องดูที่ mark นะครับ อ่า mark โซ่อยู่บริเวณนี้นะครับ ตอนนี้ดูที่ mark magneto แล้วก็ดูที่ mark โซ่ครับดูโซ่ครับนี่ครับ mark อยู่ตรงนี้ครับ ต้องเสมอกับขอบของฝาสูบ mark ที่ล้อช่วยแรงอยู่ตรงไหนครับล้อ magneto อยู่ตรงไหนครับ อ่าตรงนี้นะอ่าตรงนี้นะครับ ขีดตรงนี้นะครับกับ เดือยเล็กๆนี้นะครับมองเห็นไหมครับนี่ครับตรงนี้เลย ก็ปรับตั้งจากนั้นก็ขันน็อตครับเชิญครับโอ้ดูนักเรียนนักศึกษาแล้วครับนี่ครับ เรียนที่นี่ได้ทักษะเต็มครับทำจนเบื่อครับ ครูทำไมให้ผมทำแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆว่าอย่างนั้นนะครับนี่ครับทำไปเรื่อยๆครับไม่งั้นจะไม่เก่งนะครับ ดูแต่ละคนครับหัวฟูหมดแล้วครับนี่ครับหัวฟูหมดเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปครับ